สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่อง ฝ้าย นิลุบล ลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ หรือว่าช่องผู้ฝ่ายที่ทุกท่านหลายๆท่านเอิ้นกันค่ะ ไปเข้าไปส่งลูกสาวหลาเฮากันค่ะพี่น้องค่ะ นี่พี่เพิร์นลงมาแล้ว ข้างนั้นก็เป็นพี่ ลี่ยาพี่โซเฟียค่ะเพิ่งลงเวทีมาจากเวทีพี่ฮักแพง ฝ่ายค่าแต่งหน้าบ่ได้ไปส่งน้องฮักแพงจ้อยพี่น้อง แต่งหน้าหัวกะเร็ว คนเยอะไหมคะพี่เพลิร์น โอ้เปลี่ยนชุดว่าสั่นบุ้ย ศิลปินเนาะ เปลี่ยนชุดว่าสั่นเพิ่นว่า มันอยากเปลี่ยนชุด เอาคนน้อยๆอยู่กับลุงอยู่กับตามดเหรอลูก โอ้ยเฮ็ดผมกับว่าท่านแล้วยันนั่นว่าท่าน พระจรลูกข่อยเบิ่งแน่โอ้ย ตาเอ๋ตาเอ๋ ก้าวได้แต่ว่าเครื่องหัว ว้าวบ่ลูกหัวหยองหัวฟูบ่ลูกข่อย นี่แม่แก้มก็กำลังยาวมาไล่หัวกันแล้ว ยาวแล้วล่ะบ่แม่มาหลอกมาไล่
แล้ว
เลิศเอามันเปยอยู่แล้วขาจังเบิดใหญ่ข่อย
เป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นไปแล้วล่ะ
ฮะ
เป็นเกาหลีเป็นญี่ปุ่นไปแล้วล่ะ
เออขาจัง
บ่แม่นแต่ตุ๊จีนได้บัดนี้บ่แม่นแต่จีน เป็นทั้งเกาหลีเป็นทั้งญี่ปุ่น
เออขาจังขาเอว เดี๋ยวอยากให้กล้ามเนื้อต้องเขาแม่แก้มแล้วตอนนี้ อยากให้กล้ามเนื้อต้องเขาแม่แก้มแล้ว อยากให้กล้ามเนื้อต้องเขาแม่แก้มแล้วท่านดอก มาอีกแล้ว มาคนหน่อยออกมาแล้ว ตอนนี้อยู่ในโชว์ศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะมื้อนี้มาไล่แสนอีกแล้วพี่น้อง อยากได้ลูกมาไล่ ก็ได้ค่ะ มาไล่แสนแตกแล้วพี่น้องลูกสาวไง รอคนหน่อยออกมาอยู่ค่ะพี่น้อง ตาเอ มาแล้ว มาแล้วมาแล้วไปรับพร
แม่แก้มว่าขึ้นบ่ค่ะ ว่าขึ้นบ่
เดี๋ยวนี่ล่ะเดี๋ยวแกจะไปแต่งตัวอยู่
ไปลูกไปจวดจวด ผมทรงนี้ขึ้นอ่านรักสมิธ
เอายืนเลยถ่ายรูปเดียวแป๊บ
เพื่อนจะขึ้นเวทีแล้วจ้ะต่อเพลงนี้เลยหน้าเวทีเลยแม่ เร็ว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 
เดี๋ยวว่าท่านเรียกอะไรตรงไป
ไปลูกไปก่อนไปก่อนไหว้พระไหว้พระไหว้พระก่อน เดี๋ยวเราจะผูกค่ะที่แม่ นั่นมีได้อีกแล้ว ผู้ใดเอามาฝากค่ะนี่หรือว่าซื้อเขามาหรือว่าเอามาจากบ้าน FC เอามาฝากพี่น้อง อ่างคนอีกนะ เจ้าประเดี๋ยว คันว่าได้กินอ่างคนนี่ที่หนึ่ง สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้วันครูภาษาไทย ได้หรือเปล่าลูก อุ้ยอันนี้จะไปแจก FC หน้าเวทีเหรอ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะพี่หมอน อุ้ยนี่วันนี้เขาได้เข็มกลัดมาฝากพี่ FC ค่ะ ดึกมาได้แล้วลูกอันนี้ <laughs> เสียเลย ไม่ยังล่ะลูก ไปหาพ่อโจ หาพ่อโจป่ะเวียจะเข้า ท่านอยู่ลูกท่านอยู่ น้องกระโดดด้องๆอยู่น้องกระหาวครับ ไปลูกไปพี่จะขึ้นเวทีแล้วไปน้องเปลี่ยนชุดไปลูกไปจวดอีกแล้วลูกคอย ไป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  ทั่วทั่ว ทั่วทั่ว
ครูพละนี่ก็ได้
อุ้ยเขาไม่นี่เขาเป็นครูภาษาไทย เขาเรียบร้อยเนี่ยกระโปรงคุ้มเข้าไปได้มั้ยเนี่ย สวรรค์อัปสราปุ่นอ่ะ ผมยาวลาดฟาดอยู่วันแห่ อัปสรา แล้วเจียหวีมาทันหนามันเลยก็แห่ วิกผมอัปสราล่าสุดกลายเป็นแห่แล้ว แต่แล้วหวีมาทัน
พี่หมอนก็เริ่มจะว่าเป็นวิกแล้ว
แล้วเป็น ไปลูกไป
โอ้นี่บอกผู้ใหญ่บ้านน่ะ ครับผู้บ้านนี่บอก
โอ้ยผู้ใหญ่บ้านงานหมู่บ้านอยู่บ่ อย่าเด้อ ได้ออก เออเสียงลูก จากว่าเฝ้าลูกข่อยก็เลยเฝ้า ตัวเด้อค่ะ อับสลาเอาว่ามันนี่หอมเห็นยังเขามาเลิกตอนแรกสิยางมาเซี่ยวมาแบบบิ๊กผมจะได้มาคือแห่
หอมหอมแบง
ยืนเบิ่งมันอยู่ข้างหลังมึงนึงนี่ ของพี่ผมมีหอมมาคืออันแห่แต่สู้สะดอก จะช่วงโยง มีแววลูกมีแวว ไปไปขึ้นมามีเสียงบนเวที
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
ไร
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
เออใครอยู่มันเช็คมันบอกว่าอะโล
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
อะโลเจาะ
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
บอลูกอะโลเจาะ
รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย
โอ้
หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามบ้านนะจ้ะ
บ่ค่อยขี้อ้างไปได้ดอก
ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเป็นไปได้ส่ำใด
อุ้ยวันนี้พี่เอกซ่อนมาพี่เอกลงร้องเพลงมาแล้ว
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้าอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำให้แม่
ดึงทรงดีๆนะลูกนะ ผมทรง หางจีนูนค่ะพี่น้อง
และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นแม่โจ้รับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
ลาเขาบอกจังหน่อยนะจ้าเอาดึงสเตย์ดีๆลูก
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
เอา เอา
แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
เอา โอ้ย หลายสั้นหลายกันยากทั้งสิ้นละลูก
พ่อโจ
กดเอา
พ่อหัวหน้าวง
ฮึบ
ก็เลยตอบรับหนู
ฮึบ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 
ให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
นี่แม่อยากได้แม่เข็มกัดแม่
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเด้อจ้า
แม่นล่ะเฮ็ดเปียกเฮ็ดให้
ที่สู้มานำหล้า
หดสวน
บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
เออขอลาเขาบอกจังหน่อยนะจ้ะ
ศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ
ไป
จากรางวัล ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
ปัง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 
และรางวัลดาวรุ่ง ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม
มัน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 ลูก
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด เอิ้นฮักนางเอกน้อย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือดังต้อนรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
นั่งสมาธิดีๆลูก
แวกผ้าม่านทำกายผ่านกินสองพวงแก้ม จากสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็น พี่ อยู่ใส่แน่นอคือบ่มาพ้อในหน้าเวทีน้องละแห่งใจ อยากเห็นหน้าพี่บ่เห็นอีหลี อ้ายไป อยู่ไส น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปลูกไปสู้ๆ ไปแล้วพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนกันแล้วกันค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe คือเก่าค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าไปจุ๊บ มันกลับกล้องบ่ได้ว่าแม่น Android เนาะ